สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปสัมภาษณ์นางละไมนะครับ นางละไมนี่ก็ฝันเห็นตากับยาย มานั่งอยู่บ้าน นะครับ ยาย ก็มันจะเรียกอายุนะครับ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 67 นะครับ อายุของยายที่เป็นตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เมื่อยายจากไปนะครับ อายุของยายก็ยังไม่ทันออก แต่ว่าออกเลขฝาโลง37นะครับ ออกไปตรงๆนะครับ สำหรับอายุของตาเนี่ยก็ ออกไปแล้ว นะครับส่วนพ้นจากไปก็ออกตรงๆนะครับ อันนี้ยังเรียกบ้านนะครับ อายุของยายที่เป็นตัวใดที่ยังไม่ทันออกก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อายุของยายที่เป็นยังเท่าใดอายุของตาเป็นเท่าใดเลขบ้านเท่าใดตามไปฟัง พร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ บ่ฝันใจน้อยสิ ไม่
บ่จ้ะ เรื่องหัวสิบ่ซื้อเลขได้งวดนี้
เท่ว่าบ้านถือบ่
ซื้อก็ได้แต่เงิน
<laughs> ถือตัวไหน
หาเก้า
หาเข้าโอ้ เด็กเรียกล่างตัวนี้ ฝันที่ยังถือ ยังไง
บ่ไม่ได้
เอ้าบ่ฝันคือซื้อถือที่ไม่ผู้บอก
โอ้สิเดาไป
<laughs> เอาไป อัน ผู้มีโศกก็ไม่เป็นเนาะเดี๋ยวไปนี่ก็ถือ
ถือมันแหงได้แต่เงินแม่พะยายได้แย่แล้ว มันบ่ได้กำไรจักเที่ย
เอา ลงทุนหลายไปที
ต้องทุนหลายตัว
อ๋อ
อีกสองใบได้แต่ทุนเจ้าก็ว่าไปต้องทุนหลายบ่ ใบละ2,000
ใบละ2,000
สองใบก็4,000
โอ้ยพ่อใหญ่มันก็เก็บใบเบิ่งหันแหมเก็บใบเปียดใบบ่ดีบ่ถือเกี่ยวใบเนาะ วันนี้ก็บ่ถือ
เป็นเจ้าใบพุ่นแล้วพ่อใหญ่
พอๆกันนะ อืม
แต่ซื้อลอตเตอรี่เด้
อืม
ซื้อใต้ดินอีกโอ้ยบ่หลังยังว่าโอ้ยแย่ๆ
ไม่เนาะ
โอ้ยหาเงินผู้เดียว
มันก็ ดีแต่ยามถือเนาะ
ยามถือก็ดีใจหลายยามบ่ถือเด้บัดนี้
บ่ถือก็โอ้ยเป็นทุกข์เด้
ยังว่าเป็นทุกข์แล้วยังว่าสิเจ้าซื้อ
คือหลายก็ได้ ก็เลยถามว่าแม่ใหญ่ไปนี่จากแล้วเรามา เว้าหยังบ่ฝันเห็นเราบ่นี่นะ
บ่ มาบอกเลย
ไม่ใช่ทุนก็บ่ได้ถามก็ดอกว่า เขาสู่ฟังบ่
บ่ได้เว้า มีมื้อนั้นฝันเห็นทั้งยายทั้งพ่อใหญ่
โอ้ฝันเห็นเพิ่นอยู่
บ้อง มื้อใดวะ วันจันทร์ว่าหันบ่
เออ
ไปใส่บาตรอยู่
ฝันเพิ่นมาเฮียนติหรือเห็นอยู่ไส
ฝันที่ยังอยู่เฮียนนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่เฒ่าดิ
อืม
เห็นทั้งพ่อใหญ่
อืม
แต่ว่าบ่ได้เว้าหยังดอกแต่ว่าเป็นเราเป็นแต่มีความสุขดี
เป็นแต่มีความสุขอยู่ติ
เออเรายิ้มแย้ม
โอ้ดีใจนำเนาะให้เพิ่นไปแล้วมีความสุขก็ได้
เราอยู่เฮียนเราบ่ค่อยยิ้มนี่ยาย
เออ บ้านนี้ยิ้มแม่นบ่
เออฝันเห็นเรา
<laughs> เออ
เป็นแต่มีความสุข
แล้วบ่ได้บอกหยังจักแนวติไหม
บ่บอก
อืม
ฝันเห็นทั้งพ่อใหญ่เด้
อืม เพิ่นตั้งยางมาติหรือมาแต่ทางอื่น
คือจั่งเพิ่นนั่งอยู่เฮียนนี่ล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นแต่มีความสุขอยู่คนหลายๆ
อืม โอ้ย
ว่าเอ้าคือฝันเห็นยายบ่ นั่นล่ะเที่ยเดียวนั่นล่ะที่ฝันเห็นแต่เราตาย
ตั้งแต่ใหม่ๆพุ่นล่ะติ
ที่ในอาทิตย์บ่หันในวันจันทร์บ่หัน
เออ
แต่เราตายมานี่แหละก็หมอก็ฝัน ว่าโอ๊ย สงสัยเรา
แล้วบ่ได้บอกคนนั้นคนนี้เลยแม่นบ่
บ่
มานั่งอยู่เฮียน ทั้งสองเฒ่าเลยแม่นบ่
อยู่นำกันสองคน
อืม
แต่ว่าคนหลายหลายจักมาอีหยังดอก
จักมาหยัง
คนหลายๆซะ
คือเฮียนเป็นงานนี่ติ เอ้า มันสิบ่ซ้ำบอกติไหม
จังได๋ แต่ว่าบ่ได้ซื้อดีเลขเพราะว่าสิบ่ซื้อเลขก็เลยบ่ซื้อ
เออได้บ่ซื้อ
ก็เลยบ่สนใจซื้อ
บัดนี้คิดว่าในบัดนี้เพิ่นมานี่คิดว่าสิตีเป็นเลขตัวใด ค่านั่นก็ปัน FC ไปนำเนี่ย ก็สิไปอัน ว้าวดอกว่าคันแม่นเห็นตัวมีตัว
บ่ได้เห็นแม่พ่อใหญ่จักสิว่าจั่งใดล่ะหาเที่ยบอกไปบ่ถูกเนาะ
เออมาถือมันก็เขาก็เป็นการคาดหมายซื่อเนาะ
แต่ว่าแม่บอกว่า ฝันเห็นยายก็ซื้ออายุเราตัว
เออ แม่นอยู่นี่พ่อใหญ่คิดว่าจั่งซั้นดิ อายุเราเท่าใดก่อน ไม่
87บ่ 88
โอ้โอ้8 8 7เนาะ8 7เนาะ
87 88นี่ล่ะ
ห่วยว่าแม่นเจ็ดดิ
จำบ่ได้
เออ
เลยว่าสิบ่ซื้อแล้วเลยบ่ใส่ใจปานใด
ของพ่อใหญ่เด้
พ่อใหญ่เพิ่นตายอายุ81
81เนาะ มันคือ
เพิ่นอายุ80บัดนี้เลย
เพิ่ม
เพิ่มให้เป็น8
81ของแม่ใหญ่นี่ เขียนใส่นั่นเหมือนพ่อใหญ่จำบ่ผิดว่ามัน เป็น87ดิ
87 88
หรือ88วะ
จำบ่ได้
<laughs> บ่ได้ว่าครู
เป็น 88ใช่ไหม
ฮะ
88
แม่นบ่ไหม มัน88แม่นบ่คือไปเขียนว่า
แต่งวดนั้นซื้อ88หลายแม่ก็คือ
ที่ออกมืองวดออกกันน่ะ
งวดที่เพิ่นนั่นตาย
มือพัดไปน่ะนะ
แต่ว่ามันออกฟ้าโล่งอะจ้ะ
เรียกว่าฟ้าโลกเนาะ
37
บัดนี้มันก็เหลืออายุเพิ่นทั่วกันว่า ซ้ำว่าเพิ่นมาบอกทั่วไม่กันว่าซั่นแหม
บ่รู้คือกัน
88อายุแม่ใหญ่ของพ่อใหญ่นี่81เนาะ เลขบ้าน30แม่นบ่
ว่าเราสร้าง
แล้วก็มีเท่านี้เลยเหรอ คันถ้า คิดเป็นเลขก็ได้ แล้วก็
ตีบ่เลขบ่เป็นนะพ่อใหญ่
นี่ล่ะเลยอย่ามาถามว่า เพิ่นไปแล้ว ฝันเห็นเทื่อเทียบ่ ต้องมาบอกคือหยังบ่จังซี่นะ
เห็นแต่เรานั่งอยู่
อยู่เฮียนนั่นแหละติ นั่งเรียนกันเลยติไม่
ก็อยู่คนละหม้องค่ะแต่ว่าเป็นคนหลายๆ
เป็นคนหลายๆ เป็นเบิ่งที่หน้าเป็นมีความสุขเลยติ มันก็ นี่เท่านั้นแหล้วนั่นก็ตีอายุเท่านั้นแหล้วเนาะ อายุแม่ใหญ่นี่ก็88กันว่างวดนั้นซื้อเลข88ไล
งวดนั้นคือ88หลายงวดเป็น
แต่ว่าที่จริงเรา8 87เด้เนาะ
จริงแล้ว87แต่ว่า
เพิ่มให้เป็น88ของพ่อใหญ่คือกันแม่นบ่
ของพ่อใหญ่8จำได้
8
ว่าเพิ่มให้เป็น81
แต่ว่าที่จริง
เลข ออกอยู่งวดนั้น8
เปรียวที่เรียกของพ่อใหญ่ออกตัวเพิ่มนี่เนาะ
จ้ะ
ว่าแต่ก็วางซั่นมันก็ มีเลข2ตัวถึงตัวมี81กับ88ถึงกับ30เนาะ เลขบ้าน แม่นบ่30หรือ38 30เนาะ38มันเป็นเฮียนเขาเอียน หนูหิน โอ้ยมันสิได้ซื้อตัวนี้แล้วกันว่าซั่น เพราะว่า
แล้วแต่
แต่ว่าคิดว่าได้คิดว่าอยากมาถามมันนะ
แต่ร้านก็บ่รู้คือกันเนาะ
เอา
ถ้ารู้นี่บอกคนแล้วว่ามันสิออกตัวใด
ไว้ เนาะคันเฮารู้เฮาสิได้แพงไว้เนาะอยาก
บ่ได้แพงเนาะ
ปั่นผู้อื่นนำเนาะ
บ่ได้แพงดอกถ้ามันรู้เนาะ สิแพงไว้เฮ็ดหยังผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อเอา
ผู้ใดซื้อก็ซื้อผู้ใดบ่ซื้อก็
ผู้ใดอยากได้น้อยได้หลายก็ซื้อเอา บ่ได้แพงมีแต่ว่ามันบ่รู้นี่แหล้วสำคัญ
เสียวไปอันเริ่มเป็นคลิปได้ไหมเอาซ้ำนี่แหละซ้ำอายุเพิ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่แหละ
เดี๋ยวแต่มัน ตาบ่ได้ว่านี่แต่ว่าบ่เรียงว่ามันบ่รู้แหม
แต่ว่าก็ที่ บ่ถ่ายภาพดอกเพียงแต่ มีเสียงเว้าสู่ฟังจังซี่แหละ ก็ขอให้ เป็นโชคเป็นลาภเนาะ ไก่ FC มีโชคมีลาภนำสรุปแล้วก็มีเลขอายุพ่อใหญ่คือว่าหลาน ตั้ง อาไม่นี่ก็ฝันว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาบ้านมาอยู่เฮียน ตั้งเป็นงานหยังคนหลายๆเห็นว่า ก็บ่ได้เว้าหยังบ่ได้บอกหยังเนาะ เพียงแต่ว่ามานั่งอยู่หั่นคนก็หลายๆก็เลยคิดว่าเป็น คิดในๆไปก็สิเป็นเพิ่น บอกอายุเพิ่นนั่นล่ะเนาะ
จ้ะละกตีเลย
ก็ตีไปเลขก็สิเป็นอายุของพ่อใหญ่ก็81ช่วงเพิ่นไปนะครับเขาออกแล้วเนาะ ของพ่อใหญ่นี่88บ่ออกงวดเพิ่นไปแล้วออกฟ้ารุ่ง วันนี้ก็หวังว่าสิเป็น โชคเป็นลาภให้ FC เนาะขอให้ FC มีโชคมีลาภกับแนวทางของ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เพิ่นมาบอกแม่นายเฮ็ดให้เนาะเอาไหมเนาะ อ๋อ ขอบคุณหลายๆที่ ให้ ความกระจ่างแก่ FC เนาะ ครับกับหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่ ผมได้ สัมผัสกับนางละไม นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นางละไม ฝันเห็นตากับยายมานั่งอยู่บ้าน มั่นใจเลขอายุงวดวันที่ 16 ตุลาคม 67 นะครับ อายุของยายกับ 88 อายุของตานี่ก็81 เลขบ้านนี่ก็ 30 นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปท่านคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ